แท้4แบบเลยนะคะ Dirty Coffee ค่ะ เป็น Dirty Coffee แบบไม่หวานเลยค่ะพี่เน่ก็จะใส่นมสดรสจืด4ออนซ์หรือว่า 120 ml ค่ะเน่ก็เลยจะใส่วิปปิ้งครีมค่ะ ลงมาที่ 30 ml หรือว่า 1 ออนซ์นะคะเดี๋ยวพี่เน่พักไว้ก่อนนะคะ แก้วที่ 2 ค่ะ เราจะทำเป็นเมนู Coconut Dirty Coffee ค่ะ แน่นอนค่ะ นมสดรสจืดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 120 ml หรือว่า 4 ออนซ์เหมือนเดิมนะคะวิปปิ้งครีมค่ะ 30 ml เหมือนเดิมนะคะ พี่เน่จะมีไซรัปมะพร้าวค่ะ พี่เน่จะใช้แค่ 10 ml เท่านั้นนะคะ ต่อไปเมนูที่ 3 ค่ะ ก็คือจะเป็นแบบไทยสไตล์นั่นเองค่ะ ใส่เป็นนมสดรสจืดค่ะ 120 ml เหมือนเดิมนะคะ ใส่วิปปิ้งครีมแมกโนเลียนะคะที่ 20 ml ค่ะ นมข้นหวานเพิ่มขึ้นมาอีก 20 ml ค่ะ สูตรที่ 3 ของพี่เน่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือจะเป็นแบบสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้แบบมีวิปปิ้งครีมอยู่บ้าน หรือว่าไม่ได้แบบที่ร้านไม่ได้ใช้วิปปิ้งครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่เน่ก็เลยจะใส่เป็นนมสดรสจืดนะคะที่ 4 ออนซ์เหมือนเดิมค่ะ นมข้นจืดเราจะใส่มาที่ 20 ml เหมือนกันนะคะนมข้นหวาน 20 ml แช่ช่อง freeze นะคะ ประมาณสัก10 นาทีแถวๆนี้ค่ะ ตอนนี้เราใช้กาแฟ 20 กรัมนะคะ พี่เน่ดึงออกมานะคะ ที่น้ำหนักอยู่ที่ 45 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ Dirty Coffee 4 แก้วนะคะ 4 แบบ 4 สไตล์ค่ะ